ที่กิจกรรมดีๆกันนะคะเหล่านักแสดงค่ะเจมส์มาออมสุชาแล้วก็พี่ใหม่เจริญปุระนะคะแล้วก็อีกหลายคนเลยทีเดียวค่ะไปร่วมเปิดตัวโครงการกดด้วยใจใครๆก็ทำได้นะคะโครงการนี้จัดขึ้นมาก็เพื่อที่จะหารายได้สมทบทุนการซื้อเครื่องมือแพทย์อาคารสธเพื่อผู้สูงวัยครบวงจรโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนะคะวิธีการร่วมโครงการนี้ง่ายๆค่ะกดโทรศัพท์หมายเลข ดอกจันเก้าสี่แปดดอกจันสี่แปดสี่แปดแล้วก็ดอกจันนะคะแล้วก็หนึ่งร้อยใช่ไหมคะ
ค่ะแล้วก็เครื่องหมายสี่เหลี่ยมค่ะ
แล้วก็ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมนะคะแล้วก็โทรออกนะคะเพราะฉะนั้นทุกครั้งนะคะที่เราโทรออกไปเท่ากับเราบริจาคไปหนึ่งร้อยบาทนะคะไม่ว่าจะเป็นหมายเลขโทรศัพท์จากเครือข่ายไหนก็สามารถร่วมบริจาคได้นะคะกดหนึ่งครั้งก็หนึ่งร้อยบาทนะคะ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้ออมก็คืออยากเคยทำบุญในลักษณะนี้ด้วยการแบบว่าช่วยซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์แต่ว่ามันมีความแบบยากลำบากในการที่เราจะทำเองแบบเราไปหาซื้อเองเราเอาไปให้โรงพยาบาลอย่างเงี้ยการขนส่งต่างๆนานามันก็จะยากลำบากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าคือออมคิดว่าโครงการนี้มัน support lifestyle เรามากเราอยากจะทำบุญแบบนี้เราก็แค่กดง่ายๆค่ะเรามีโทรศัพท์มือถือทุกคนก็กดเลยค่ะ
เครื่องมือแพทย์เนี่ยแพงครับผมแล้วก็การที่เราจะแบบ ถ้าเราจะบริจาคบริจาคไงเราก็ไม่รู้จะบริจาคไงครับโครงการนี้ตอบโจทย์ทุกคนครับผมกดด้วยใจใครๆก็ทำได้ครับผม
ค่ะเราจะไปดูเบื้องหลังของกองละครดวงใจในไฟหนาวนะคะของผู้จัดพี่คิงสมจริงค่ะซึ่งเรื่องนี้นะคะก็ได้พระเอกเจมส์มาประกบคู่กับนางเอกน้องใหม่เนี่ยนะคะน้องจีน่าค่ะวันนี้นะคะก็ยกกองถ่ายนะคะไปที่พัทยากันนะคะแต่ว่ากองนี้เนี่ยเขาก็ถ่ายทำมาสักพักหนึ่งแล้วแต่วันนี้เป็นวันแรกค่ะที่เปิดโอกาสให้กับสื่อมวลชนเนี่ยนะคะเข้าไปดูการทำงานของกองนี้ค่ะเราจะไปติดตามกับผู้สื่อข่าวของเรานะคะซึ่งอยู่ที่กองละครแล้วค่ะคุณศิยานันท์ช่อลำเจียกนะคะค่ะตอนนี้พร้อมแล้วนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เชิญค่ะ
ค่ะพี่แหม่มพี่ฝนค่ะต้องบอกว่าตอนนี้ดิฉันอยู่ที่ในกองละครดวงใจในไฟหนาวค่ะซึ่งเป็นครั้งแรกที่ทางกองเปิดให้สื่อมวลชนเข้าเก็บภาพเบื้องหลังหลังจากที่เพิ่งเริ่มถ่ายทำไปบ้างแล้วค่ะโดยบรรยากาศด้านหลังดิฉันตอนนี้นะคะเหล่านักแสดงแล้วก็ทีมงานค่ะกำลังรอเพื่อที่จะให้รถนะคะขนเรือลงไปในทะเลค่ะเพราะว่ามีเสียงดังนะคะซึ่งเป็นอุปสรรคสำหรับการถ่ายทำค่ะโดยวันนี้นะคะก็มีนักแสดงทั้งเจมมาน้องจีน่าแล้วก็โยเกิร์ตณัฐชาค่ะส่วนบรรยากาศขณะนี้นะคะต้องบอกว่าวันนี้อากาศค่อนข้างดีไม่ร้อนจนเกินไปค่ะมีแดดออกมาบ้างทำให้ทีมงานอุ่นใจนะคะเนื่องจากถ่ายนอกสถานที่ก็อาจว่าจะกลัวฝนตกลงมาค่ะโดยวันนี้ยกกองมาถ่ายทำกันที่โอเชียนมารีนายอชคลับพัทยาด้านนักแสดงเดินทางกันมาถึงตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าค่ะวันนี้มีทั้งพระเอกเจมมานางเอกน้องใหม่จีน่ากับฉากที่พระเอกต้องพาโยเกิร์ตณัฐชามาขึ้นเรือเพื่อไปเที่ยวนะคะซึ่งมีนางเอกติดตามมาด้วยค่ะด้านการถ่ายทำคาดว่าน่าจะเป็นไปอย่างราบรื่นนะคะเพราะว่านักท่องเที่ยวได้ทยอยขึ้นเรือไปตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาแล้วค่ะ ด้านผู้จัดพี่คิงสมจริงเผยว่าละครเรื่องนี้ถ่ายทำไปได้ สิบสอง คิวแล้ว ช่วงนี้อยู่ในการปรับ character ของเหล่านักแสดง ส่วนการถ่ายทำก็ค่อนข้างสนุกสนานเพราะว่าพระนางเคมีเข้ากันได้ดีทีเดียวไปฟังเสียงสัมภาษณ์พี่คิงค่ะ
วันนี้เป็นท่าเรือยอชต์ครับในเรื่องก็คือพาพี่เจมส์เยี่ยมยุทธพาปิ่นมุกมาเที่ยวทะเลเพราะแบบเหมือนกับว่าพยายามที่จะ เอาใจอ่ะเหมือนกับตอนนี้เขาวางแผนให้ปิ่นมุกรักเขาก็สนุกดีนะครับพอดีอาจจะเป็นช่วงเริ่มต้นถ่ายทำอะครับช่วงที่แบบกำลังจับ character กันอยู่พระเอกเพราะพระเอกก็ซับซ้อนมากในเรื่อง อีกตัวก็มีปัญหาทางจิตเหมือนกัน <laughs> คือปิ่นมุกคือโยเกิร์ตอันนั้นก็คือไม่ใช่อะไรเป็นคุณหนูแบบว่า ขาดความมั่นใจแต่ต้องแสดงว่าตัวเองมั่นใจอะไรอย่างเงี้ยส่วนดาวเหนือก็จะเป็นเหมือนกับว่า เอ่อคอยดูแลคุณหนูคอย take care คุณหนูอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้กำลังจับ character กันอยู่ หรือนักแสดงก็ต้องคุยกันเยอะครับแลกเปลี่ยนความเห็นกันเยอะว่าเฮ้ยเราจะ ดีกรีแค่ไหนใช่ไหมฮะความบ้าของพระเอกความแบบความเจ้าอารมณ์ของโยเกิร์ตอะไรอย่างเงี้ยครับเคมีพระนางก็ใช้ได้ดีทีเดียวนะครับเพราะว่าพี่เจมส์เขาน่ารักด้วยเขาไปเวิร์กช็อปกันมาแบบเยอะมากคู่นี้เวิร์กช็อปเยอะมากจริงๆแล้วพอเยอะเวิร์กช็อปปุ๊บเยอะมากๆเขาจะเหมือนจับทางกันถูกอะ ว่าตอนไหนน้องต้องการความช่วยเหลือพี่เจมส์ความเป็นพี่ชายเขาก็จะเข้าไปแบบว่าเหมือนกับใส่ลูกเล่นใส่อะไรที่ให้ จีน่าเขาเล่นนะครับ
ส่วนตอนนี้ค่ะ พระเอกเจมมาของเราอยู่ตรงนี้นะคะ เสร็จจากการถ่ายทำแล้ว เพราะว่าตอนนี้สามารถ ทำการถ่ายทำได้ต่อไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะวันนี้
อ๋อดีมากเลยครับวันนี้ก็มาถ่ายดวงใจในไฟหนาวนะครับก็อันนี้เพิ่งออกมาจากซีนแรกนะครับก็ บรรยากาศดีนะครับผมมีเรือมีอะไรหลายๆอย่างเป็นใจให้เราวันนี้ครับผม
โอเคค่ะ เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะคะ เพราะว่าวันนี้ค่ะ ทางกองละครจะต้องอยู่ถ่ายที่นี่ถึงสี่โมงเย็นบรรยากาศเต็มๆจะเป็นอย่างไรติดตามเบื้องหลังได้ในรายการโต๊ะข่าวบันเทิงนะคะ และนี่ก็คือบรรยากาศสดๆจากกองละครดวงใจในไฟหนาวส่วนช่วงนี้กลับไปที่สถานีค่ะ
ค่ะขอบคุณเจมส์มาขอบคุณพี่คิงด้วยนะคะ
ค่ะ
ครับ
นะที่ให้เราเข้าไปในกองแล้วก็นำภาพบรรยากาศสดๆนะคะจากกองดวงใจในไฟหนาวมาให้กับคุณผู้ชมโต๊ะข่าวบันเทิงได้ชมกันนะคะ
ครับผม
ค่ะ ค่ะเมื่อกี้เห็นเจมส์ทำท่าอะไรนะคะเหมือนจะแปลงร่างอ่ะ
เนี่ย
แดบ
คืออะไรคะเป็นอะไรคะเขาเรียกอะไร
แจ๊บ เป็นท่าฮิตของวัยรุ่นครับแต่เขาเลิกฮิตกันแล้วแต่เจมยังฮิตอยู่
อ๋อเหรอ
เจมส์ทำอะไรก็ไม่ผิดค่ะ
โอเคอ่ะ